โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะผมวันนี้คุณไหนก็จะมาเล่าหัวผลแมมมอสกันหน่อยครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผลที่นั่นแหละครับผมผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับวันนี้ก็มาเล่นดูดีกว่าครับผมซึ่งผลนี้เนี่ยผมว่าน่าจะใช้ได้กับสมออยู่มั้งผมตอนที่สมอมันเหวี่ยง skill Z นะครับแล้วต่อด้วย Z ของแมมมอสอะไรอย่างนี้
Okay.
ก็น่าจะได้อยู่นะครับเหมือนเคยครับของแต่ง stat ของแต่ง stat สายผลของแต่งแว่นโดฟา ซึ่งไอ้ผมเราน่าจะโดนลุมแล้วอย่างเงี้ยนี่ครับ นะครับประมาณนี้เริ่มล่าดีกว่าครับผมซึ่ง ข้อเสียผลเนี่ยก็จะมีอยู่แบบค่อนข้างที่ใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะก็คือแปลงร่างแล้วมันจะเดินแบบค่อนข้างจะอืดอืดเลยครับอืดแบบอืดจัดๆอ่ะ มีเวนอมมาหนึ่ง โอเคเกือบ โดนปะน่าจะโดนนะครับ แปลงร่างเลย สวย ไปผลเอาไว้ตัดเคนได้อยู่แต่ skill C ก็น่าจะโดนยากนะครับผม หมอกพิษถอยก่อน อืม ขวิดไม่โดนขวิดไม่โดน ฟุบฟุบ สวย พอดีของมันเลย skill F คือมันขัดไม่ได้นะผมมาขวิดชนกับแวนอมมันดีกว่า ดูดู skill ผมเปิดเผาคิวก่อนเลือด low กัน จะตายหนึ่งจะตายหนึ่ง เอ้ยย่อ เอ็งจะหนีไปไหนฮะ มาไซบอกเอ็งคิดว่าเอ็งจะสู้กับเผ่าสกายได้ยังไงวะฮะเผ่าเทพเจ้าเนี่ย เรียบร้อย สแปม วี สี่ เอ้ากับอีกคนนึงมันเปิด วี สี่ นี่เพื่อน สวยโอ้ย ผมว่าผมเล่น skill ต่อ combo ละ C แมมมอสกับ skill Z ก็อตน่าจะพอต่อได้แล้วมั้งครับผมไม่แน่ใจนะ
Okay.
มามามาประตูในตัวปาร์คแซบเลย ล่องหนทำไมล่องหนจะใช้ทำไม เรียบร้อย โอ้ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า skill มันขวิดแรงขนาดนี้เลยอะ อ๋อ โอ้ยทุกคนเฮ้ย อ๋อ โอ้ my god ผมโดนลุมเหมือนเนี่ย ใช่แน่เลย ใช่ครับเขาลุมผมเปิด yeah เราต้องจู้ก่อนแล้วนะผมผมมีโมจิรอช่วยอยู่นะครับเราจู้ไปฮิวเลือดนั่น คิดว่าจะชนะเหรอเพื่อน เกือบตายนะเกือบตายนะ อืม ผมเล่นโมจิดีกว่าครับนั้นน่าจะกลัวกลัวหน้าดู ตัวเกมเบ้เลยตัวทำให้เลือดผมเลยโมจิเนี่ยเรียบร้อย ใช่ไหมสู้ไม่ได้ว่าไม่มีเพื่อนนะฮะ สวยครับผม skill ต่อกันได้นะครับ ดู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  นะครับผลนี้ข้อเสียคือมันใช้แล้วก็ค่อนข้างที่จะอืดนะผมเผากูเองว่ามันหนีไว ย่อ สวยเรียบร้อย ฮัลโหล เปิดเลยมารีนสองคนนะผมผมว่าน่าจะโดนลุมเนี่ย ไม่เป็นไรครับ My Ego ผมชนะอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ผมเปิดเคนอยู่วะ อย่าละ โอ้ my god โอ้ my god ดีผมเผาสกายนะครับยังพอมีฮิวอยู่นะครับผม สวย มา ผลมืดยังไม่กล้าผมบอกกันนะ มาใครกล้าเข้าใกล้ตัวผมแรกก็มาเลย ดูดิ ผลมืดยังไม่กล้ามืดเผากูน่ะ เรียบร้อย อืม สวยดิ สวย เอ้ยไม่โดนได้ไงอะ โดนกดสวย นะผม วัด มา ผมว่าน่าจะมากกว่าสองคนละประมาณเกือบเกือบสามเมื่อตอนนี้ สวยได้อีกหนึ่ง นี่อีกหนึ่ง อันนี้โจร เอาโจรก่อนนะครับมารีน่าจะสู้กับเพื่อนอะ สวย ได้อยู่ สมอ เอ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 ทำอะไรกับเพื่อน เปิดเผาแล้วมันช่วยอย่างงั้นเหรอเรียบร้อยสวยงามครับผมอีกหนึ่งเชล เอาบน แบร์ reset หนีไปละ อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โห ทำไรเนี่ยฮะ สวย เลยแค่ฮิตเดียวผมแค่ผมโจมตีใครได้แค่สักฮิตหนึ่งผมก็เปิด วี สี่ แล้ว สามคน <laughs> สวยดิอารุมเจาะ อารุมเจาะ ชนะให้ได้แล้วกัน นั่นนะผมโดยเฉลี่ยพวกหนึ่งหนึ่งไม่เป็นนะครับ ดีละ เผ่านี้ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะเหมาะผมสำหรับใครที่แบบโดนลุมบ่อยๆนะเออวะหมัดก็ทีนึงก็โดนกดเรื่อยๆครับ แต่ข้อเสียของเผ่านี้คือ skill มันจะ cooldown ไม่ค่อยทันใจสักเท่าไหร่นะครับผม มีเปิด ดี ซี อีกหนึ่งได้ยินเสียงอยู่ ตอนนี้คือผมต้องรีบฆ่าใครได้ตายสักคนหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเอาฮิวนะครับผม โอเคตอนนี้เปิดแล้วสองคน เราจู้ไปก่อน สวย อืม ตายรอบหนึ่งครับผมไม่เป็นไร ได้ โอ้ easy โอ้
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
อืม ถ้าเกิดผมไม่ได้ผลแมมมอสนะมันจะแบบโคตรถึงโคตรสนุกอะ เนี่ย วี สี่ บ่นไรเพื่อน อยากสนุกปะล่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคิสเน่ให้ได้สนุกแน่ ปุ๊บ อันนี้เราจุ๊มาให้เหลือคนเดียวแล้วกัน วันนี้โดยปกติแล้วเล่นหนึ่งหนึ่งก็เล่นยากครับผม วันนี้มันลุมมาสามตัวเลยให้ใครไปชนะว่าถามจริง ถ้าเกิดเป็นคิสเน่นะผมว่ามันน่าจะชิลมากเลย เดี๋ยวนะครับ นี่แค่หนึ่งหนึ่งเนี่ยยังเอาตัวเองไม่รอดเลย เสกปลาไหลเด้ กาก็มา กาก็มา สวย ผมตีปลาไหลตัวเองได้เยอะอยู่นะครับ ย่าสวยมาก โอเค now สวยตายหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง โลจัดเรียบร้อย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
สวยงาม ลุมสามคนแล้วจริงเดี๋ยวฮะฮะ ผมว่าถ้าเกิดผมโดนลุมเนี่ยคือเราต้องแบบเปลี่ยนดาบสักนิดหน่อยแล้วก็อยู่แถวที่ใกล้ๆมอนครับผมคือเราใช้กีตาร์เอาเลือดได้นั่นเองนะครับ นั่นเหมือนมันจะเพิ่มมาสี่คนแล้ว อืม ช้านิดหน่อยครับผม สวย สวย กีตาร์ได้เลือดสวยกดยับยับดิ เลือดโลมาก ประตูใกล้ตายหนึ่งประตูใกล้ตายหนึ่ง เรียบร้อยหนึ่งครับผมสวยงาม มีโจรมาเหมือนจะไม่ได้เปิดนะผมน่าจะมาแบบกันสนามไว้เลย เรียบร้อยหนึ่งสวยสำนับสาม อ่า เอ็งไม่มีเพื่อนเอ็งก็ทำอะไรไม่ได้เพื่อนด้วยกันเอาดีๆอ่ะ โอ้หนีอย่างเดียวเลยเออ ฮะ เรียบร้อยสวยสามทับสามไปหนึ่ง คนนี้ผมยังไม่แน่ใจผมว่าสามทับสามยังนะครับแปลงร่างมันจะได้ถึกนิดหน่อย ไล่กดเลยอูกดเลยกดอีกที สวย อืมสามทับสามแล้ว ผมว่าน่าจะสามทับสามหมดแล้วละมั้ง อืม โอ้โห แม่ น่าทึ่งจริงๆเลยอ่ะ แล้วผม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผลที่เขาน่าจะพอใช้ได้อยู่นะผมก็ไม่ได้แย่มากนะผลนี้ นะผมมันแรงตรงนี้ว่ามัน skill มันวาง skill ไว้ combo ได้ปะมันจับอย่างนี้ได้ครับ อ่าฮะ แต่ตรง skill Z เนี่ยมันอาจจะใช้ยากหน่อยผมคือมันต้องใช้ shift lock ในการเล่นนะครับถ้าเกิดจะใช้ skill Z นะครับ
Okay.
ออกไปหมดเซิร์ฟเลยอะนะครับผมว่าก็น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้งครับสำหรับการล่าในครั้งนี้ครับผมใครชอบก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ตามไปครับ บ๊ายบาย